มาซุงกุกก็กุกกวนค่ะมันก็คบตมใจจอมใจแรงห่างกันเนาะเมื่อใดก็ยากกันในรายการ จัด คนอันมีที่สุดในโลกในค่ะเนาะมื้อนี้ก็เตมีอยู่สิบเมืองค่ะนะมื้อนี้เขาได้มาเฮ็ดรายการปันพี่น้องค่ะเนาะว่าจะเป็นน้องเขาฮู้กันไหนว่าเมืองหนึ่งเมืองเนี่ยว่าที่อันเมืองเพิ่นขึ้นใหญ่บ่สูงมาหนึ่งเมืองเนี่ยว่าคนมีมีหลายก่อ คนสัตว์เทมีหลายก่อนะครับเนาะมื้อนี้เขาได้มาลัดลัดเดบันสิบเมืองค่ะมื้อนี้ค่ะเนาะโอเคค่ะ มื้อนี้ก็ก็ก็ได้เหมือนกันค่ะเนาะในสิบเมืองเนี่ยมีอยู่อ่าเมืองที่หนึ่งค่ะเขาบรรจัดเป็นเมืองที่หนึ่งค่ะเนาะเมืองที่หนึ่งเนี่ยเป็นเมืองเขค่ะเนาะก็นะเมืองเขนะครับเนาะมีอยู่หนึ่งเหงห้าสิบแปดก้อนนะครับคนมีค่ะนะคนมีคนบ่อย่างว่าแห่งกันนะคนเป็นชัดเทนในเมืองเขาค่ะนะคนเฮ็ดอีสานสิ่งสิ่งของออกมาอ่าของกินออกมาค่ะเนาะก็เนาะโอเคโอเคค่ะเมืองเมืองที่สองค่ะนะเมืองที่สองค่ะเมืองสหรัฐอเมริกานะครับเมืองอเมริกานะครับเนาะโอเคค่ะ เมื่อในเมืองอเมริกาก็มีอยู่หกปากเก้าสิบหกก้อนนะครับนะเมืองในก็ เรียกเรียกว่านำครับเป็นเมืองที่สองค่ะนะเมืองที่สามนะครับเป็นเมืองอินเดียนะครับเนาะอินเดียนะครับเนาะ มีอยู่หนึ่งปากเจ็ดสิบเจ็ดก้อนนะครับเนาะก็เนาะคนมีเขาค่ะเนาะเอ่อคนเป็นประเทศในเมืองเขาค่ะเนาะแล้วก็เมือง ที่สี่ครับเมืองที่สี่เยอรมันนะครับเนาะที่สี่เยอรมันนะครับเนาะมีอยู่หนึ่งปากสี่สิบเอ็ดก้อนนะครับเนาะคนมีเมืองเขากันนะเออในวันนำค่ะนะจะในเป็นเมือง ไม่ใช่ว่าขึ้นต้นนรกคนคนมีได้ขึ้นต้นนรกนะครับเนาะอืมเมืองที่ห้าค่ะเนาะสหรัฐอาณาจักรนะครับนะมีอยู่หนึ่งปากสามสิบสี่ก้อนนะครับนะเมืองสหรัฐอาณาจักรเมืองอังกฤษนะก็โอเค แล้วก็มาทางเมืองที่หกค่ะสวิตเซอร์แลนด์ค่ะนะมีอยู่หนึ่งปากก้อนนะครับนะหนึ่งปากก้อนเต็มๆนะเมืองสวิตเซอร์แลนด์นะครับมันในในก็เป็นเมืองนาเกี่ยวนะเมืองนาเกลียแห่งเมืองนะครับเนาะก็เนาะ เมืองที่เจ็ดค่ะนะเมืองรัสเซียนะครับนะรัสเซียเนี่ยก็ได้มีอยู่แปดสิบห้าก้อนนะครับนะก็นะคนมีเขานะคนเป็นประเทศลาวบ้านเขาค่ะนะเมืองคันเมืองคนที่ลงทุนในเมืองเขาค่ะนะเมืองที่แปดค่ะนะฝรั่งเศสค่ะนะฝรั่งเศสก็มีอยู่หกสิบแปดก้อนค่ะนะอ่าเมืองที่เก้าค่ะเมืองปาซิลค่ะนะปาซิลนั่นก็มีอยู่ห้าสิบเก้าก้อนค่ะนะ แล้วก็เมืองที่สิบค่ะนะเป็นเมืองเรียนเขาค่ะอยู่ไว้ค่ะเมืองที่สิบค่ะนะเมืองไทยค่ะเมืองที่สิบค่ะมีอยู่ห้าสิบสองก้อนค่ะนะเมืองไทยคนมีเขาค่ะนะโอเคนั่นก็เมืองไทยเขานะปาสิบเมืองค่ะปีนี้ค่ะเนาะปีนี้ค่ะเมืองไทยค่ะวันละสิบเมืองเตียนมีชัดเทลาวปันอยู่นำที่สุดในโลกค่ะนะโอเค มันมันในก็ค่ะมาจากระดับปันค่ะนะ สามารถเกียกช่องเฮาค่ะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บันข่าวได้มาแบ่งปันปัน ตั้งหู้ทางไอ้สิ่งกันว่านะเดี๋ยวมาเราลัดเนี่ยบันลองอันเป็นอันกวนมีคนทางเขาอยู่อยู่ในโลกนะครับเนาะมันเนี่ยนะครับโอเคค่ะ ถ้าว่าไม่ได้ผิดที่เปิดนะครับถ้าว่าข้อมูลมันแปลกเปิดกันจริงคือเนี่ยก็ มาปันความตั้งหูตั้งใจความแม่นอะไรครับเนาะก็นะโอเคค่ะมันนี้ก็ยันกว่ากันนายกับไปค่ะ